ขออนุญาตมาหันขออนุญาตไปอั่น อันหนึ่งมาฟักไว้พี่น้องเอ้ยเก็บซะมือใหม่ไฟเบิ่งแหน่ หนึ่งมาฟักไว้ก็เลยไปเบิ่ง เบิ่งงามงามพี่น้อง สิเอาเข้าไปให้นายกินโอ้ยเก็บซะมือใหม่ไฟนั่น เก็บซะมือใหม่ไฟพี่น้องเอ้ยนึ่งมาฟักไว้แล่นตาตีตาเหลียกไป <laughs> โอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องแล่นผู้หลุดไปเลย <laughs> อือฮึเลียฮอดนิ้วมือแซ่บหลายหวัดดีค่ะสิบเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> แฮ่งย้านเขาด่าอยู่เบิ่งแหน่ นึ่งบักอึไว้ <laughs> นึ่งบักอึไว้บัดนี้แล่นพรวดรวดไปพี่น้องเอ้ยคิดพ้อว่านึ่งบักอึไว้เบิ่งแหน่สิเอาไปให้นายกินซั้นเดะ นึ่งบักอึไว้ซั้นดอก <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ แล่นไปตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยเกือบจะไม่ไหม้ไฟ แฮ่งย้านเขาว่าอยู่ คาไลฟ์สดบ่ไปเบิ่งอั่น บักอึไหม้คาไฟเขาบ่ได้กินแล้วเขาก็เลยสิฮ้ายหัวเอา <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ คุณสุรชัย ซื่อตรงขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุรชัยสุขสันต์วันลอยกระทงคุณสุรชัย จั่งว่าข้อยฟ้าวแล่นอีลุกอีหลุ่นไป ข้อยนึ่งบักอึไว้ให้นายกินเบิ่งแหน่ <laughs> ข้อยจนตกใจเบิด <laughs> เกือบจะมือไหม้ <laughs> แล่นหัวโล้นก้นซุกไป โอ้ ข้อย ข้อยตกใจแรง <laughs> หวัดดีค่ะ สิบแปดล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> ไฟยังเคยไหม้บ้านเขาเจ้าข้อยละตกใจเบิดเลยข้อยนึ่งบักฟักไว้ข้อยเลยมาเปิด อั่น ไลฟ์ข้อยก็ย้านเขาด่าป้องกัน <laughs> ขอบคุณสิบแปดล้านดวงใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะข้อยก็ได้เนาะข้อยตกใจแรงคือหยังนี่ว่าหั้นข้อยไปปิดแก๊สแล้วล่ะ สวัสดีค่ะคุณสุรชัยซื่อตรง แล่นลิลุกลิลุ่นไปพี่น้องเอ้ยตกใจแรงตกใจอีหลีเดะเพราะว่าบ้านเขาเคยไฟไหม้ขอบคุณนะเจ็ดล้านดวงใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องย้านแรงไฟไหม้บ้านเพิ่นเที่ยหนึ่งแล้วโอ๊ยข้อยละใจบ่อยู่บ่กินข้อยแล่นนึกขึ้นได้ก็แล่นลิลุกลิลุ่นไปเลย <laughs> ข้อยย้าน <laughs> แล่นหัวหมุนก้นซุกไปจั่งซี้แหล้วพี่น้องเอ้ยเราแฮ่งเป็นนั่นนั่นเนาะตอนไฟไหม้บ้านเขาเจ้าหวัดดีค่ะสิบสองล้านดวงใจคันข้อยมาอั่นห้องข้อยจั่งซี้ของหลายหลายไหม้ห้องข้อยนำข้อยจนไห้ข้อยบ่ได้ของคืนอิหยังข้อยก็ไหม้ไปเบิดหวัดดีค่ะเจ้าคุณมาแล้วมาแล้วขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องสิบสองล้านดวงใจบัดนี้พอข้อยเข้ามาข้อยไปส่งน้องกลับคืนมาเพิ่นว่าไฟไหม้บ้านเพิ่นที่แรกข้อยบ่เชื่อเดะบัดทีนี้ข้อยเห็นนักสื่อข่าวมาหลายเทิงช่องนั้นช่องนี้มาหลายวันนี้วันลอยกระทงขอให้ป้าเดือนรวยรวยเฮงเฮงขอให้ทุกคนมีความสุขโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเฮงเฮงปังปังรวยรวยให้มีแต่ความสุขความเจริญพรอันใดประเสริฐก็ให้ไปหาเจ้าร้อยเท่าทวีคูณเด้อ